ถ้าเฮาบ่อัน ถ้าทั่วเฮาไถนะโหดไว้นี่แดดมาจักอาทิตย์หนึ่งน่ะพี่น้องโอ้ยหญ้านะ หญ้าแล้วก็จะยุบลง มันจังนัวพี่น้องถ้าป่นแต่เห็ดหลายเราก็ก็สิบ่อร่อยปานใด ต้องมีปลา มีปลาสิพากันเข้ามาตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมันฝนตกค่ะพี่น้อง ตำเห็ดใส่ตำนี่พี่น้องเนาะกินแล้วก็ก็สิพากันไปนาจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิไปนา อันไปเบิ่งก่อนว่าสิย้ายฝุ่นใดบ่จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าย้ายบ่ได้ก็สิพากันเข้ามาตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมันฝนตกค่ะพี่น้อง ตำเห็ดใส่ตำนี่เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำไปจั่งซี้เนาะเวลาเราไถนะหด ไถขึ้นมา มื้อนี้เมนู ป่นเนาะค่ะพี่น้องง่ายๆ เนาะเพราะว่า เป็นเมนูที่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนถิ่นฐานค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายดวนจะไปทำเมนูตำน้ำพริกตำป่นเห็ดค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ตำป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้องใส่กบน้อยพี่น้อง <laughs> ใส่กบน้อยค่ะมีกบน้อยมีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้อง ตอนแรกยายดวนว่าจะป่นใส่ปลาจ้ะ เนาะ อันที่นี่ก็ เห็นเห็นเร่งรีบพี่น้อง แต่ว่าฝนก็อากาศก็ครึ้มดอกพี่น้องแต่ว่าก็ เบิ่งก่อนว่าเราสิตกบ่ถ้าเราตกแรงมากก็เฮ็ดบ่ได้มีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้อง ตอนแรกยายดวนว่าจะป่นใส่ปลาจ้ะ เนาะอันที่นี่ก็ เห็นเห็น เนาะ ก็ ก็จะบ่พากันทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมก็สิรอให้พายุเราออกก่อน ก็จั่งสิทำได้ไปเด้อค่ะพี่น้อง หญ้าหวายอะที่เกิดนำไร่นายายดวนนี่โอ้ยหลาย อืม บ้านนี่ ใส่ตัวเดียวก็พอพี่น้องอัน พ่อบ้านเพิ่นบ่กินกบปานใด <laughs> ยายดวนก็เลยใส่ตัวเดียว เนาะ นะ นี่ค่ะ ตำป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้องใส่กบน้อยพี่น้อง <laughs> ใส่กบน้อยค่ะมีกบน้อยสิพากันเข้ามาตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมันฝนตกค่ะพี่น้อง ตำเห็ดใส่ตำนี่เร่งรีบพี่น้อง แต่ว่าฝนก็อากาศก็ครึ้มดอกพี่น้องแต่ว่าก็ เบิ่งก่อนว่าเราสิตกบ่ถ้าเราตกแรงมากก็เฮ็ดบ่ได้ดินให้หญ้าจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ จื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราทำไปจั่งซี้เนาะเวลาเราไถนะหด ไถขึ้นมาถ้าเราบ่อัน ถ้าทั่วเขาไถนะหูดไว้นี่ แดดมาจากอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องโอ้ยหญ้านะ หญ้าแล้วก็จะยุบมามีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้องตอนแรกยายดวนว่าจะปนใส่ปลาจ้ะ เนาะ อันที่นี่ก็ เห็นเห็นเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเขาทำไปอย่างสี่เนาะเวลาเขาไถนะหด ไถขึ้นมา สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายดวนจะไปทำเมนูตำน้ำพริกตำป่นเห็ดจ้ะพี่น้องกินให้ยาจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะ จือไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดเนาะกินแล้วก็ ก็สิพากันไปหน้าจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหน้า อันไปเบิ่งก่อนว่าสิยายฝุ่นใดบ่จ้ะพี่น้องจ้ะถ้ายายบ่ได้ก็เนาะ ก็ ก็จะบ่พากันทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมก็สิรอให้พายุเราออกก่อน ก็จังสิทำได้ ถ้าเป็นจังซี่นะหญ้าก็จะเกิดก่อนเขาจ้ะพี่น้องนะนะจำไว้นะคะ จำไว้นะเนี่ยเสียยายด่วนผู้ยายด่วนเฮ็ดหน้าตลอดนะคะพี่น้องเนาะกินแล้วก็ ก็สิพากันไปหน้าจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิไปหน้า อันไปเบิ่งก่อนว่าสิยายฝุ่นใดบ่จ้ะพี่น้องจ้ะถ้ายายบ่ได้ก็เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเขาทำไปจังซี่เนาะเวลาเขาไถนะหด ไถขึ้นมาอืม แล้วล่ะค่ะพี่น้องก็ ขั้นสุดท้ายก็ใส่หอมลงไปเนาะค่ะพี่น้องลงเขาแล้วก็จะแห้งลงพี่น้องจ้า งานก็แบบจังซั่นดีค่ะพี่น้องถ้าแบบนี้อากาศแบบนี้บ่ได้พี่น้องบ่ได้ ทำให้หญ้าเกิดซ้ำพ่วน สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายดวนจะไปทำเมนูตำน้ำพริกตำป่นเห็ดค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ตำป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้องใส่กบน้อยพี่น้อง <laughs> ใส่กบน้อยค่ะมีกบน้อย แล้วแล้วพี่น้อง น้ำพริกเห็ดใส่กบน้อย ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมเนาะเนาะ ก็ ก็จะบ่พากันทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิรอให้พายุเราออกก่อน ก็จังสิทำได้ ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้าลูก โอเคเนาะกันแล้วก็ตำ เนี่ยตำกบก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้าลูก โอเคเนาะกันแล้วก็ตำ เนี่ยตำกบก่อนเนาะค่ะเนาะ ซื้อกบก็เลย ลองใส่กบใส่ตัวน้อยพี่น้องบ่ใส่ หลายไปเลยค่ะพี่น้อง หญ้าหวายอ่ะที่เกิดน้ำให้หน้าใหญ่ด่วนโอ้ยหลาย อืม บ้านเนี่ย นะ นี่ค่ะ ตำป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้องใส่กบน้อยพี่น้อง <laughs> ใส่กบน้อยค่ะมีกบน้อยขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า ถ้าเฮาบ่อัน ถ้าทั่วเฮาไถนะโหดไว้นี่ แดดมาจักอาทิตย์นึงน่ะพี่น้องโอ้ยหญ้านะ หญ้าแล้วก็จะยุบลงแดด ก็อย่าไปพึ่งว่านเขาค่ะพี่น้องก็ต้องรอให้แล้วแดดซะก่อน อาศัยว่า เราแดดเนี่ยก็คือจะให้ให้หญ้าแห้งนะคะพี่น้องอืม แล้วล่ะค่ะพี่น้องก็ ขั้นสุดท้ายก็ใส่หอมลงไปเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง หญ้าหวายอ่ะที่เกิดน้ำให้หน้าใหญ่ด่วนโอ้ยหลาย อืม บ้านเนี่ย ดอก เออเนาะเพื่อพ่อบ้านนำเนาะพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมักกบปานใด แต่เพิ่นก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ บ่ถนัดคือยายด่วนปานใด ตัวนึงจ้ะพี่น้อง อ๋อจ้าลูก โอเคเนาะคันแล้วก็ตำ เนี่ยตำกบก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม เร่งรีบค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนก็อากาศก็ครึ้มอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ เบิ่งก่อนว่าเราสิตกบ่ถ้าเราตกแรงมากก็เฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง หญ้าหวายอ่ะที่เกิดนำให้นาใหญ่ด่วนโอ้ยหลาย อืม บ้านเนี่ย อืม แล้วล่ะค่ะพี่น้องก็ ขั้นสุดท้ายก็ใส่หอมลงไปเนาะค่ะพี่น้องหน้า อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องจื่อไว้ถ้าฝนตกนี่อย่าไปไถเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวคือกันจ้ะพี่น้องถ้าฝนตก มื้อนี้เมนู ป่นเนาะค่ะพี่น้องง่ายๆ เนาะเพราะว่า เป็นเมนูที่ ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า เนาะ ก็ ก็จะบ่พากันทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมก็สิรอให้พายุเราออกก่อน ก็จั่งสิทำได้บ้านมันก็เท่ากับพรวนดินหญ้านะพี่น้องจ๊ะ หญ้าก็จะเกิดเร็วเพราะว่าพอดีเลยเด้พี่น้องนี่ เนี่ย ซ้ำพรวนดินให้หญ้าหวายมีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้อง ตอนแรกยายดวนว่าจะป่นใส่ปลาจ้ะ เนาะ บ้านที่นี่ก็ เห็นเห็น ถ้าเป็นจังซี่นะหญ้าก็จะเกิดก่อนข้าวจ้ะพี่น้องนะนะจำไว้นะคะจำไว้นะเนี่ยเสียยายด่วนผู้ยายด่วนเฮ็ดนาตลอดนะคะพี่น้อง เออเนาะเพื่อพ่อบ้านนำเนาะพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมักกบปานใด แต่เพิ่นก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ บ่ถนัดคือยายด่วนปานใด ดอก เออเนาะเพื่อพ่อบ้านนำเนาะพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมักกบปานใด แต่เพิ่นก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ บ่ถนัดคือยายด่วนปานใด เนาะกินแล้วก็ก็สิพากันไปนาจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิไปนา อันไปเบิ่งก่อนว่าสิยายฝุ่นได้บ่จ้ะพี่น้องจ้ะถ้ายายบ่ได้ก็ เออเนาะเพื่อพ่อบ้านนำเนาะพ่อบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมักกบปานใด แต่เพิ่นก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ บ่ถนัดคือยายด่วนปานใด นา อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องจื่อไว้ถ้าฝนตกนี่อย่าไปไถเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวคือกันจ้ะพี่น้องถ้าฝนตกสิพากันเข้ามาตัวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมันฝนตกจ้ะพี่น้อง ตำเฮ็ดใส่ตำนี่ค่ะพี่น้องเนาะ ก็ ปลามีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้องตอนแรกยายดวนว่าจะป่นใส่ปลาจ้ะ เนาะอันที่นี่ก็ เห็นเห็นปลามีมีมีปลาแน่มีปลากับมีกบใส่นะคะพี่น้องตอนแรกยายดวนว่าจะป่นใส่ปลาจ้ะ เนาะอันที่นี่ก็ เห็นเห็นเร่งรีบพี่น้อง แต่ว่าฝนกับ